เนี่ยเราจะไม่ได้เป็นคู่ค้าที่ระดับความสำคัญเหมือนกับเขามองเวียดนามอินโดนีเซีย นะครับซึ่งมันมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเขาเองก็นำเข้าสินค้าที่สำคัญในเชิงยุทธศาสตร์จากอินโดนีเซียนะครับนำเข้า
อืม อืม ค่ะ
สินค้าจากเวียดนามแทนจีนหลายรายการแต่ในทางกลับกันนะครับก็ดูเหมือนกับว่า เขาก็ไม่ได้เรียกว่ากดเรามาก นะครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อเราไม่ได้เป็น priority ในลักษณะว่าโอ้เหมือนเวียดนามอินโดสำคัญมากนะครับต้องทำดีลให้โลกเห็นเนี่ยเขาก็บอกว่าของเราเนี่ยนะครับเขาก็พอที่จะให้ความเมตตาได้โดยที่เราไม่ต้องแบบยอม ทุกประตูคือผมคิดว่าตอนนี้ภูมิรัฐศาสตร์มันค่อนข้างที่จะเรียกว่าปั่นป่วนมากนะครับคุณเนา
อืม
และอย่างยกตัวอย่างกัมพูชาเนี่ยนะครับมันเห็นชัดเจนนะครับว่าเขาก็มีความพยายามที่จะเอาสหรัฐเข้ามาถ่วงดุลจีน ตอนแรกเนี่ยผมก็กังวลนะครับคุณเนา ผมก็กังวลเพราะว่าในมุมของไทยเนี่ยนะครับมองจากมุมของสหรัฐเนี่ย
ค่ะ อืม
เราอาจจะไม่ใช่เราเป็นคู่ค้าที่สำคัญนะครับแต่ว่าในความสำคัญเนี่ยเราจะไม่ได้เป็นคู่ค้าที่ระดับความสำคัญเหมือนกับเขามองเวียดนามอินโดนีเซีย นะครับซึ่งมันมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเขาเองก็นำเข้าสินค้าที่สำคัญในเชิงยุทธศาสตร์จากอินโดนีเซียนะครับนำเข้า
อืม อืม ค่ะ
สินค้าจากเวียดนามแทนจีนหลายรายการเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วน priority ของการตกลงของอเมริกาเนี่ยคุณเราจะเห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับการทำดีลกับ
อืม
สองประเทศนั้นก่อน ใช่ไหมครับอินโดนีเซียเวียดนามแล้วความสำคัญเนี่ยมันก็จะเห็นชัดเจนว่าทรัมป์จะเป็นคนประกาศดีลเอง
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ประกาศว่าตกลงกันได้อย่างยิ่งใหญ่ตามที่เขาต้องการนะครับคือมันสะท้อนว่าเขาให้ความสำคัญมาก ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็กังวลนะครับว่า
อืม
ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยคือเขาจะตกลงกับเราก็ได้หรือเขาจะไม่ตกลงกับเราเขาก็ไปซื้อเวียดนามแทนไปซื้ออินโดแทนนึกออกไหมฮะคือเขาอาจจะหวดเรา โชว์ให้กับโลกดูเหมือนกับเนี่ยที่เขาหวดพม่าหวดลาวอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเขาไม่พอใจเราเนี่ยเขาก็อาจจะหวดเราได้นะครับ
อืม อืม
แต่ในทางกลับกันนะครับก็ดูเหมือนกับว่า เขาก็ไม่ได้เรียกว่ากดเรามาก นะครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อเราไม่ได้เป็น priority ในลักษณะว่าโอ้เหมือนเวียดนามอินโดสำคัญมากนะครับต้องทำดีลให้โลกเห็นเนี่ย เขาก็บอกว่าของเราเนี่ยนะครับเขาก็พอที่จะให้ความเมตตาได้โดยที่เราไม่ต้องแบบยอม ทุกประตูนะครับ แล้วก็มันก็อาจจะเกี่ยวข้องด้วยนะครับกับเรื่องของกัมพูชาซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ก็ออกมากดดันนะครับให้เรา เจรจาที่จะหยุดยิงนะครับโดยที่เอาเรื่องภาษีมาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งพอเรากับกัมพูชาเจรจาหยุดยิงเนี่ยสิ่งที่เห็นนะครับก็คือกัมพูชาเองก็ได้เรทที่ดีมากนะครับคุณเนาจริงๆนี่ต้องบอกว่าของเขานี่ดูดีมากเพราะว่าแต่เดิมเขาได้สูงกว่าเรามากนะครับ
อ่าใช่ค่ะอาจารย์
ไอ้ตัวเรทเดิมเนี่ยแต่ก็ได้ลดลงมาเท่ากันที่
ค่ะ
19% นะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าครั้งนี้ก็ถือว่าดีลนี้ไม่ได้ขี้เหร่นะครับคุณเนา
อืม
เราก็ไม่ได้ต้องเปิดทุกอย่างทั้งประตูนะครับทุกประตูแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเจรจานะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าเจรจาเสร็จแล้วนะครับคุณเนาตอนนี้คงยังไม่มีอะไรไปขอสภาอนุมัตินะครับหรือเปิดเผยเพราะว่าจริงๆมันเป็นแค่กรอบการเจรจาแต่ตัวรายละเอียดไส้ในเนี่ยก็ยังคงต้องเจรจากันต่อไปครับ
อืม ค่ะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะบอกว่าโอ้เราได้เท่ากัมพูชาเลยพูดถึงเขาเนี่ยดีกับเรานะเพราะว่าเรา36แต่ว่าเขาว่า40กว่าเขาลดลงมามากกว่าเราแล้วก็ไม่รู้มันเป็นความบังเอิญหรือว่ามันเป็นเรื่องของกลยุทธ์ในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์หรือเปล่านะคะอาจารย์เพราะเผอิญว่า3ประเทศประกาศออกมาพร้อมกันเลยมาเลไทยกัมพูชาแล้วก็ได้เรทอัตราภาษีคือ 19% เหมือนกันเลยอาจารย์นี้คือเรื่องบังเอิญหรือว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยเขามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
คือจริงๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนาติดตามข่าวก่อนหน้านี้ก็จะไม่แปลกใจมากนะครับคือก่อนที่จะมีเรื่องความขัดแย้งไทยกัมพูชาอะไรเนี่ยนะครับถ้าใครที่ติดตามข่าวเนี่ย
ค่ะ อืม
กัมพูชาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นที่จะไปเจรจากับสหรัฐ นะครับ
อืม
จำได้ว่าเมื่อวันที่โดนัลด์ทรัมป์ส่งจดหมายถึงทุกประเทศเนี่ยแล้วก็มีดีลกับเวียดนามแล้วอะไรเนี่ยนะครับรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยก็ยังออกแถลงการณ์นะครับว่าเขากำลังจะปิดดีลกับสหรัฐได้แล้ว อันนี้ก็จะแปลกหน่อยเพราะว่าเป็นแถลงการณ์ฝ่ายเดียวจากทางกัมพูชานะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่จากทางสหรัฐแต่ว่าความหมายของผมเนี่ยก็คือกัมพูชาเนี่ยได้แสดงให้เห็นนะครับว่ามีความพยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะเจรจากับสหรัฐมานานและเรื่องของการค้านะครับอันนี้ก็จะแตกต่างจากลาวกับพม่านะครับหรือยกตัวอย่างเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์ที่บอกว่าได้ภาษีสูงมากเนี่ยนะครับคุณเนา
อืม ค่ะ
ประเทศเหล่านี้ไม่ได้มีข่าวนะครับว่ามีความพยายามที่จะเจรจา เป็นลักษณะ wait and see มากกว่านะครับแต่ของกัมพูชาเนี่ยมีข่าวมาตลอดนะครับว่ามีความพยายามที่จะเจรจามีการคุยกันนะครับก็แปลว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยกระตือรือร้นมากในเรื่องนี้นะครับคุณเนา แล้วจริงๆเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นนะครับรายละเอียดชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาให้อะไรสหรัฐบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วที่หลายคนตั้งข้อสังเกตเนี่ยก็คือมันจะมีเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงไหมนะครับ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยกัมพูชาก็มีไพ่ต่อรองนะครับก็คือเขาดูเหมือนกับว่าจะใกล้ชิดจีนใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องความมั่นคงเนี่ยก็ยอมให้จีนมาใช้
ค่ะ
ท่าเรืออะไรเหล่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนกันว่าต้องติดตามนะครับว่ารายละเอียดสุดท้ายที่ประกาศออกมาเนี่ยเขาให้อะไรสหรัฐไปบ้างนะครับ
อืม
แต่ว่าใช่นะครับถ้ามองจากมุมที่คุณนาวบอกว่าแต่เดิมเนี่ยภาษีเขาสูง
อืมค่ะ
เทียบนะครับในเรทเหมือนกับลาวกับ พม่านะครับซึ่งน่าจะเป็นเรทที่สหรัฐมองว่ามันเป็น ที่ transshipment นะครับจากจีนมาเป็นหลักนะครับแต่ขณะที่ลาวกับพม่านี่ไม่ได้ลดเลยเนี่ยนะครับ ตัวของกัมพูชาเนี่ยได้ลดลงมาในอัตราที่เท่ากับไทยเท่ากับ มาเลนะครับก็แปลว่าเขาคงต้องให้อะไรบางอย่างสหรัฐนะครับ หรือมีอำนาจต่อรองบางอย่างที่ทำให้เขาได้ดีลที่ดีนะครับ
อืมค่ะอย่างกรณีของกัมพูชาทุกคนก็ทราบกันดีนะคะว่ามันก็มีงานวิจัยจากต่างประเทศแล้วนะคะเขาก็มีธุรกิจสีเทาเกิน 50% ขึ้นไปนะคะแล้วก็ มีเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองภายในประเทศเขาอีกก็โดยเฉพาะจีนที่เข้ามามีบทบาทสำคัญค่ะอาจารย์นะในเรื่องของทั้งการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจเพราะรอบนี้เนี่ยเราเห็นคือจีนกับอเมริกาก็ดูว่าเขาก็จะมีความขัดแย้งกันนะคะในเชิงของผลประโยชน์แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็ดูว่าจะเหมือนจะเป็นมิตรกันนะคะอาจารย์ ในฐานะที่อาจารย์มองทางด้านของจีนเนี่ยอาจารย์มองว่าอย่างกรณีของกัมพูชาดูอ่อนไหวกับจีนไหมคะในการที่จีนเนี่ยตอนนี้คือเหมือนจะต่อสายตรงถึงคุณโดนัลด์ทรัมป์โดยตรงเลย
คือผมคิดว่าตอนนี้ภูมิรัฐศาสตร์มันค่อนข้างที่จะเรียกว่าปั่นป่วนมากนะครับคุณเนา
อืม
และอย่างยกตัวอย่างกัมพูชาเนี่ยนะครับมันเห็นชัดเจนนะครับว่าเขาก็มีความพยายามที่จะเอาสหรัฐเข้ามาถ่วงดุลจีน นะครับ
อืม
คืออันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดนะครับและจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าถึงกัมพูชาเนี่ยจะมีความสนิทสนมกับจีนที่สูงมากนะครับ แต่ขณะเดียวกันคุณมาเน็ตนี่เราต้องไม่ลืมนะครับว่าจบจากWest Point นะครับ มี West Point Connection นะครับ
อืม
สามารถยกหูคุยภาษาอังกฤษอะไรเหล่านี้ได้
อืม
ค่อนข้างดีนะครับ
อืม
แล้วก็ดูเหมือนว่าก็พยายามที่จะ engage สหรัฐมากขึ้นนะครับเข้ามาในภูมิภาคซึ่งมันก็น่าสนใจนะครับว่ามันจะหมายความยังไงจีนจะมองยังไงมันจะไปต่อยังไงนะครับ
ค่ะ
อีกอันนึงเนี่ยคุณเนาจีนกับสหรัฐเนี่ยก็ยังตกลงอะไรกันไม่ได้นะครับคุณเนา
อืมค่ะ
ที่ครั้งล่าสุดก็เป็นแค่เลื่อนเวลาไปอีกนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะตกลงดีลกันได้อย่างเรียบร้อยนะครับ
อืม อืม
ซึ่งก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าแปลว่าเราเองเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะยึดทวีตของประธานาธิบดีทรัมป์เป็นสรณะได้ตลอดนะครับเพราะว่าถ้าคุณเนาจำได้เนี่ยก่อนหน้านี้จริงๆทรัมป์เนี่ยเขาทวีตนะครับว่า the deal is done นะครับคุณเนากับจีน
ใช่ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าจบแล้วนะครับเหลือแค่เขากับสีจิ้นผิงเซ็นนะครับแต่นี่ก็ยังเซ็นอะไรกันออกมาไม่ได้นะครับแล้วนี่ก็ยังทะเลาะกันต่อนะครับ
ใช่ค่ะ อา อืม
แต่ว่าเขาก็น่าสนใจนะครับว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่า ทะเลาะกันแตกหักนะครับแล้วก็บอกว่าโอเค คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วจะขึ้นกำแพงภาษีกลับมา 100% อะไรกันอย่างที่เคยทำนะครับก็จะเป็นลักษณะของการประนีประนอมออมชอมกันมากกว่านะครับบอกว่าก็เดี๋ยวคุยกันต่อไปแล้วก็เลื่อนเวลาไปก่อน
อืม
นะครับ ก็เป็นลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าก็หมายถึงว่าก็ไม่ได้คุยง่ายนะครับ
อืม อืม
ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ว่าจะแตกหักกันเพราะว่าก็ชัดเจนนะครับยังต้องพึ่งพากันมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วในรอบนี้ก็ถือว่าอย่างน้อยเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับมันก็มีความชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับคุณเนา
อืม อืม
อย่างเราดูเนี่ยนะครับที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับเกาหลีใต้อย่างเงี้ยเขาก็จะมีความชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาได้เรทที่ดี
อืม
นะครับ
อืม
ของไทยแล้วก็มีความชัดเจนนะครับว่าเนี่ยเพื่อนบ้านเราพวกนี้กลุ่มนี้ก็จะได้ rate ประมาณนี้นะครับไม่ได้เป็น rate ที่ดีที่สุดนะครับแบบที่เขาได้
อืม
tier 15% แต่ก็เป็น rate ที่ดีรองลงมานะครับอยู่ประมาณ
ค่ะ
19-20% นะครับเราก็จะมีคนที่ตกลงไม่ได้นะครับหรือไม่ได้พยายามจะตกลงนะเขาหวดลงโทษให้เห็นนะครับที่ยกตัวอย่างสวิตเซอร์แลนด์
อืม
ยังอัตราสูงมาก
อืม
พม่า ลาวซึ่งก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
transshipment นะครับ
ค่ะ
ก็ยังอยู่ในอัตราที่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนตอนนี้มี3 tier นะครับคือมี 3 rate นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้อย่างน้อยเศรษฐกิจโลกก็มีความชัดเจนขึ้นมาระดับหนึ่งครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ